รัฐบาลให้ความสำคัญกับด้านสาธารณสุขนำหน้าเศรษฐกิจนะครับแก้ปัญหาทุกด้านมุ่งเน้นไปที่ด้านสาธารณสุขอย่างเต็มที่ แต่เราก็ตามเมื่อเทียบกับต่างประเทศและค่าเฉลี่ยของโลก มันก็มีส่งผลกระทบต่อด้านเศรษฐกิจซึ่งอันนี้เป็นไปตามธรรมชาตินะของเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันเศรษฐกิจโลกภูมิภาคอนุภูมิภาคนะครับ ถ้าเรามองเปรียบเทียบว่าประเทศไทยบริหารสถานการณ์โควิดได้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับลองเทียบดูแล้วกันนะต้องเอาตัวเลขเหล่านี้มาดูด้วยนะครับถ้าบอกว่าคนตายเท่านี้คนเจ็บเท่านั้น รายวันเท่านั้นโดยถ้าไม่พูดถึงว่าระบบการรักษาพยาบาลเราทำให้คนหายป่วยไปเท่าไหร่ นะซึ่งมันต่างกับต่างประเทศเยอะ นะเจ็บหรือตายเนี่ยแต่ผมก็ไม่พอใจอ่ะเพราะตายคนเดียวผมก็ผมก็เสียใจ ใช่ไหม ผมก็อาจจะต้องขอโทษว่าผมทำให้เขาตายหรือเปล่า มันก็ตายเพราะโควิดนะ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องช่วยกันทีครับช่วยกันเป็นกำลังช่วยกันสร้างความศรัทธาให้ทุกคนปฏิบัติตามระเบียบไม่ใช่ถ้าไม่มองในอีกมุมหนึ่งล่ะครับถ้าท่านไม่เตือนเขา การจำกัดการแพร่ระบาดมันจะทำได้ได้จริงไหม นะครับเพราะทุกคนก็เดินทางได้เองหมดนะวันนี้ก็มีการฝ่าฝืนมากมายผมไม่ต้องการจะไปลงโทษอะไรเขาเลยแน่นอนครับรัฐบาลนี้ผมก็มุ่งหวังจะทำให้ดีกว่านี้ทำให้ดีที่สุด การสูญเสียประชาชนแม้แต่เพียงคนเดียวผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรือใครอยากให้เกิดขึ้นไม่รู้ นะเพื่อจะเอา มามา อะไรล่ะมากล่าวในสภาเนี่ยจนทำให้ระบบสาธารณสุขเขาเสียหาย แพทย์พยาบาลเขาลำบากเท่าไหร่ นะท่านก็ลำบากผมก็รู้ประชาชนก็ลำบากและแพทย์พยาบาลเขาไม่เหนื่อยเขาไม่ลำบากหรอกครับ เขาลำบากกว่าด้วยซ้ำไป นะทุกคนก็ต้องอดทนต้องอยู่กันไปให้ได้ มาตรการของรัฐที่ออกมา มันก็ต้องเฉลี่ยแบ่งปันกันไปนะครับมากบ้างน้อยบ้าง ทุกครั้งที่มีมาตรการ ในลักษณะที่เป็นการห้ามเป็นการต่างๆมันก็มีมาตรการตามมาหนึ่งเดือนสามเดือนสองเดือนนี่เดี๋ยวก็ทำต่ออีก นะฮะก็ต้องให้เพื่อให้ดำรงชีพอยู่ได้นะครับแต่ไม่ใช่เพื่อจะเอาเงินนี้ไปใช้อย่างปกติเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับนั่นคือการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงในช่วงนี้ไปก่อนนะครับ อะไรที่สามารถปรับปรุงตัวเองได้วันนี้ก็มีหลายคนที่พัฒนาตัวเองไปสู่การค้าออนไลน์การค้าที่ส่งถึงบ้านต่างๆเราเนี่ยมีดีๆเกิดขึ้นตั้งเยอะนะครับถ้านั่งอยู่เฉยๆมันคงไม่ได้อะไรดีๆขึ้นมาก็รอรับเงินที่บอกว่าน้อย แต่ทำยังไงได้ล่ะครับผมดูแลคนทั้งสามสิบกว่าล้านที่ต้องจ่ายเงินไปในขณะนี้สามสิบล้านสี่สิบล้านหลายมาตรการมาด้วยกันนะครับ